ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าเอาหน่อไม้นะคะ เอาหน่อไม้มาเยอะนะ หน่อเนี่ยนะ เมื่อเช้าเห็นแม่อ๊อฟขุดหน่อ หน่อไร่เนาะ อันนี้หน่อบงค่ะ หน่อบง จะเอาต้ม จะเอาแกงนะคะ นี่ต่อ หน่อฮวก หรือเขาเรียกว่าหน่อฮวก ไม่ใช่หน่อบงนะคะ หน่อฮวก แกงหน่อ แกงหน่อ มีอะไรเอ่ย ดูว่าถึงไหนแล้ว แชร์อะไร เน็ตไม่ดีใช่ไหม อ้าว ต้องปิดก่อน เปิดเน็ตนะคะเนาะ ปิด Wi-Fi นะคะ อะไรเอ่ย <laughs> ใช่ หลานแอดหอมน่ารักมาก <laughs> ใช่นะคะ <laughs> ลูกชายนะคะเนาะ ว่าถึงไหนแล้วนะ ทำกับข้าวก่อนนะคะ แกงหน่อไม้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเปิดเน็ตไหมนะคะ ไม่มีเน็ตนะคะ ปิด Wi-Fi เน็ตนี่มีอยู่นะ แต่ไม่แรงนะ วันนั้นเชื่อม แต่เครื่องนี้เชื่อมไม่ได้ เครื่องอื่นๆ เชื่อมได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินแกงหน่อแล้ว <laughs> มัวช้า <laughs> ต้มหน่อหวานก่อน เดี๋ยวลูกมาลูกจะหิว <laughs> ย่าช้า เดี๋ยวเช็คยอดกิฟฟารีนแป๊บนะคะ <laughs> เช็คยอดกิฟฟารีนก่อนนะคะ เช็คยอดธุรกิจก่อน เงินเข้าเพิ่มเท่าไหร่นะคะ <laughs> แอดหอมไปอยู่ที่บ้านลุง อยู่กับลุง แอดใช้เงินกิฟฟารีนนะคะ และเงินส่วนตัวนะคะ ที่มีนะคะ FC นะคะ เพิ่มมาอีกหน่อยละ มันต้องไปจบ 21 นู่นนะคะ <laughs> ฟังบอสนาทีหัวเราะนะคะ เมื่อวานป้าขึ้นไลฟ์อยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน ฟังป้าก่อน อันนี้น้องริวก็ไม่ได้ เพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวก่อน เปิดก่อน เปิดให้กับแอดมินก่อนนะคะ เอากินก่อน ใครเอ่ย ลูกเหรอ หน่อก่อนนะคะ หน่อ อันนี้มันเป็นกางเกงนะคะ ไม่ใช่กระโปรง กางเกงกระโปรงชอบใส่ มันมีหลายตัวด้วยนะ <laughs> ใครจะว่าใส่กระโปรงอึดนะ กางเกงนะคะ ตลกจะตายเนาะ แม้แต่ตัวนั้นน่ะ ขนาดว่าอันนี้ยังมีการบอกว่าแอดหอมอะใส่อันนี้นะ อีอันคนที่เคยเป็นเพื่อนลุงนะ บอกว่าเขาว่าหลงรักลุง บอกว่าเป็นอันใจบุญว่ะ ใจบุญไม่ใช่ว่าต้องจำเป็นไปวัดไปวาตลอดแล้วนะ ไม่ใช่ว่าต้องนุ่งขาวห่มขาวหรอก มันอยู่ที่จิตใจและการกระทำนะคะ แอดหอมอะไม่ได้เป็นคนมีจิตใจที่ทำร้ายใครนะคะ และไม่เคยแบบ ไม่ดื่มไม่อะไรสักอย่างเนาะ พูดตรงๆ เนาะ คนไม่ดื่มไม่อะไรสักอย่าง แอดหอมนะคะ ต้มหน่อต้มด้วยกันก่อน เอามาปลูกทางอื่นอีกเนาะ งั้นมันมีต้นข้างบนอีกนะ มันแกงอร่อย มันทำอร่อย ทำอะไรก็ได้ด้วย ต้นไม้มันดีเนาะ ไม้นี้ แต่ว่าเราไว้ปลูกกินหน่อด้วยนะคะ เมื่อก่อนไปกรุงเทพฯ เอาไปกรุงเทพฯ นะคะ กรุงเทพฯ ก็อยู่ใกล้ๆ กับโรงงานลุงเรานั่นแหละนะคะ ใกล้ๆ กับโรงงานเก่าลุงนั่นแหละ เมื่อก่อนลุงถ้าจะขึ้นไปประชุมกิฟฟารีนที่แอดหอมไปเช่าอยู่นะ ไม่ได้คุยกับลุงเป็นกิจจลักษณะสักทีอะนะคะ บางทีเราก็ทั้งลุงทั้งป้าคุยเรื่องอะไรเนาะ ก็เกรงใจลุงป้ามากแอดหอมนะ เกรงใจลุง ไปอยู่กับลุงไม่เคยรบกวนอะไรลุงเลยนะคะ มีอะไรไม่เคยรบกวน ตอนนั้นเห็นรถน้องตูมตามเสียเขายังช่วยนะ แต่แอดหอมไม่ได้บอกใครนะคะ ไม่ได้บอกใครๆ ว่ารถเสียหรืออะไรนะคะ ก็จะช่วยเหลือตัวเองตลอดนะจ๊ะ หมดทีละหลายหมื่นหลายหมื่นนู่น ไม่เคยรบกวนลุงป้า ไม่เคยรบกวนใคร เราไปอยู่กับลุงกับป้านะคะ เราไม่สร้างความลำบากให้ลุงป้าหรอกนะคะ เราอยากไปเองเนาะ นะ คนบางคนนะ เขายังไม่เชื่อว่าแอดหอมอะไปอยู่กับลุงกับป้านะคะ เพราะว่าเป็น FC หรือว่าอยากไปอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เขายังคิดว่าเราเป็นอย่างอื่นอยู่ ชีวิตไม่ได้เดือดร้อนอะไรลูก <laughs> แต่ว่าอยากไปเนาะ ตอนที่ไปเป็นกำลังใจลุงที่รัฐสภานะ ก็ไปนอนคลินิกนู่น ขึ้นทางด่วนไปนอนคลินิก ไม่ได้ไปช่องพ่อจิมมี่หลายวัน เดี๋ยวสักวันจะเข้าไป มันไม่มีเวลาเลยเนาะ มาวันนั้นก็ยังไม่ได้คุยใครดีเลย ไม่ได้เอารถไปเอง แฟนไปส่ง ใช้รถลูกด้วย แต่ลูกชายไปนะคะ อ้าว เสียงน้ำเปิด เสียงเครื่องเปิด เครื่องน้ำมันปั๊มน้ำเลย เดี๋ยวเราเปิดน้ำเมื่อกี้ ได้เป็นหม้อเลย งานได้เป็นหม้อเลยนะคะ FC บอกว่าอันเนี่ยอะไรนะ มันบอกว่าที่วันนั้นน่าจะพวกนั้นนะ ที่บอกว่าอันโดนตัดหางปล่อยนะ น่าจะเกี่ยวกับว่าอันผู้หญิงเหนือนี่แหละนะ ที่อนุวัฒน์พูดได้นะ งงเลยนะคะ ไม่รู้เรื่องเนาะ ตกข่าวนะคะ ตกข่าวตลอด <laughs> ตกข่าว ค่ะ เอฟซีจ้า คลิปนี้ขอ